สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาฮอดแปลงพริกของลูกค้าแล้วครับ ก็ระยะทางค่อนข้างไกลอยู่ครับผม เพราะว่าขับรถพ่วงข้างมาครับ ปวดดากเบิด <laughs> ก็ปกติน้าเพิ่นสิเพาะปลูกเองครับ แต่ว่ารุ่นนี้เพิ่นมีธุระหลาย เพิ่นก็เลยว่า โทรมาหาผมว่า เอามาให้ปลูกนี่จัก 20 ถาด เพิ่นว่า ผมก็เอามาให้น้าเพิ่น ก็น้าแหลมเพิ่นฝีมืออยู่ครับ ปลูกพริกโคตรงามเลยครับ แล้วก็ปลูกพริกก็งาม ปลูกข้าวก็งามครับ เพราะว่าข้าวปีนี้เพิ่นได้ 17 ตันพุ้นครับ หลายคัก ก็ที่เห็นมันล้มก็คือผมโดดหลุมมาครับ ไอ้หลุมทางเข้านะครับ คาแต่แนมทางครับ บ่ได้แนมหลุมครับ มันบ่ชินทางอะ คาแต่แนมทางว่า โอ้ เลี้ยวทางใดน้อ น้าเพิ่นนำทางมาครับ ก็ต้นกล้าค่อนข้างสมบูรณ์แข็งแรงอยู่ครับ เพราะว่าถ้ามันหลุดหลุมมาก็แค่เสียบเข้าไปหม่องเก่าครับ ก็น้าเพิ่นสิปลูกเลยครับ เพราะว่าเพิ่นสิปลูกยามแลงครับ เพิ่นบอกว่าได้ฤกษ์ปลูกแล้วมื้อนี้ ก็เลยมาส่งให้ครับ ก็เพื่อนๆ ท่านใดสนใจกล้าพริกกล้าผักก็ทักเข้ามาครับ หรือว่าสิเข้ามาเบิ่งก็ได้ครับ อยู่บ้านโนนสูงครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม ฝากให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ